รู้สึกยังไงบ้างที่พี่แคทมาถ่ายแบบ
ตื่นเต้นแทนเขาแต่ก็เชื่อเขาแหละโอเคเขาเขาทำได้เขา
ทำได้ พี่แคทรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่คิดว่าจะให้มาถ่ายแบบนี้
อ๋อ
เออก็น่าจะทำอะไรสักอย่างแต่ไม่คิดว่าจะมาถ่ายขนาดนี้
อ๋อไม่คิดว่าเอาจริง
ใช่
คือเขาเดินเข้ามาพี่แคทเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเข้าใจก่อนแล้วว่าตื่นเต้นอะไร ตอนนี้โอเคขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
มีคำแนะนำสำหรับมือใหม่ไหมนะที่เราเก่าเกมกว่า
ไม่ต้องเก่งเล่นกล้องเลยเล่นกล้องเลย
ทุกอย่างมีอะไร
ทุกอย่างครั้งแรกเลยเดี๋ยวครั้งต่อไปก็
ครั้งต่อไปก็ชินแล้วของแม่เปลี่ยนเยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
กลับไปวัยรุ่นเลยอ่ะแบบ
ทีมงานเจ๋งมาก
จะบอกว่าเราแก่มากใช่ไหม
ช่วยกันช่วยกันแต่วันนี้พี่แคทเหมาเป็นลิปออยสีดำ
นึกว่าเป็นนิวอยสีดำ
นี่สีดำทาไปแล้วเป็นสีชมพูแยมอ๋อลูก
แยมชอบ
ใช่เฉพาะแยมหรอวัยรุ่นอ่ะชอบหมด
ไม่แต่ผมอ่ะจะชูให้เห็นว่ามันทาได้กับทุกคน
อืม
generation
ครับผม
แต่ว่าน้ำน้ำมันน้ำมันจะเป็นแบบสีคล้ำๆแต่ว่าออกมามัน
คนที่แบบไม่ได้วัยรุ่นก็ใช้ได้
แต่ว่า
จะสวย
มันเรียกว่าเป็น พี เอช เป็นเทคโนโลยีคือพวกนี้พอตัว oil มันโดนกับผิวหนังเราผิวหนังเรามันเป็นกรดเปลี่ยนสีแบบเป็นสีชมพูแล้วมันก็จะอุ่น
พากันเก่งจังเลย
คนละคนทำคนคนติ๊ก
อ๋อ
ingredient ก็เป็นอีกทีมหนึ่งก็จะเอาอันที่ดีที่สุดแบบติ๊กทีมแพ็กเกจก็จะเป็นอีกทีมหนึ่ง
อ่ะทำงานละ
ทำงานแล้ว